สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนนกนะครับ นี่เป็นเม็ดทุเรียนนกที่เราเพาะไว้ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ เป็นระยะเวลาเกือบ3เดือนนะครับ เนี่ยครับคือผลงานที่เราเพาะกล้าไว้นะครับ ทุเรียนนก ก็บางต้นก็งอกต้นใหญ่นะครับ บางต้นก็ ยังเป็น แทงตา แทงยอดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับผม ก็จะมีหลายขนาดนะครับปะปนกันไป ตรงนี้เราก็ใช้พื้นที่ข้างๆบ้านนะครับ เป็นพื้นที่ในการ เพาะกล้าไม้ ไว้ปลูกนะครับ ตัวนี้เป็นทุเรียนนกที่เราสั่งมาจากภาคใต้นะครับ ก็โลหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะครับ ก็ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งมาเพาะได้นะครับ การเพาะทุเรียนนกก็อาจจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานสักนิดนึงนะครับ จุดแตกๆตรงนี้ก็เป็น จุดแตกยอดนะครับ จุดของยอดที่จะโผล่ขึ้นมา ครับก็ ชม ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ทุเรียนนกที่เราเพาะกล้าไว้เกือบ3เดือนแล้วนะครับ ก็ท่านไหนที่เพาะไว้อยู่ที่ยังไม่แตกยอดนะครับ ก็ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เนื่องจากว่า อาจจะต้องใช้เวลา สักครู่นะครับ บางท่านอาจจะ2เดือน บางท่านอาจจะ3เดือน 4เดือนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเมล็ดนะครับ แต่การงอกถือว่างอกช้านะครับ แต่ว่า ต้นก็แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทุเรียน พื้นบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านที่เรามาเพาะไว้นะครับ นะครับ เป็นการเพาะกล้า ที่เราสั่งซื้อมานะครับ เป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับ นี่ครับต้นแรก เมล็ดที่เราเพาะไว้ ตัวนี้ก็โตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่มันโตแล้ว เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพ นี่ครับ ก่อนที่จะโตนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดทุเรียนบ้านนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ทดลองนะครับ เป็นการทดลอง เสริมรากนะครับ เสริมขา นะครับ ทดลองดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ทำอยู่ 3-4 ต้นนะครับ ทดลอง เสริมรากดูนะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ ใช้พื้นที่ เราก็ใช้พื้นที่นี่ครับข้างๆบ้านนะครับ เป็นพื้นที่เก็บของข้างๆบ้าน ใช้ในการเพาะกล้า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ คลิปหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปในส่วนของ การเพาะต้นทุเรียนนกนะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติครับ สวัสดีครับ